แม่ได้มาจากมา reaction เพลงนิยามของน้ำตา นี่คือเพลงที่2นะฮะใน เพลง ในคอนนั่นแหละนะฮะ ก็ วันนี้บอกได้เลยว่า วันนี้จะเร็วนิดนึงวันนี้วันที่ผมถ่ายก็คือวันเสาร์นะฮะเพราะว่าเนื่องด้วยว่าช่างจะมาทำบ้านวันที่16 17ไม่16ก็17นี่แหละก็ประมาณเดือนหนึ่ง นะก็จะเป็นของ22 29 6แล้ว13นะมันจะเหลือ4ครั้งมันจะได้แค่3ครั้งเท่านั้น13อาจจะไม่ได้ เห็นมีคลิปเนาะโอเคก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงก็ผมจะถ่ายไปเนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์ นะ3วันโอเคครับผมถ้าผมไปฟังก็แบบนิยามของน้ำตา
ผ่านมันไปอีกวันกับความทรมานจุดมุ่งหมายในฝันยังไกลเหลือเกินเหมือนเส้นทางที่เราเลือกเดิน ไม่เห็นเลยแสงสว่าง เจ็บกับความผิดหวัง มาไม่รู้กี่ครั้งเพื่อนที่เป็นกำลังใจก็คือน้ำตา ที่รินไหลเป็นทางลงมา ช่วยเยียวยาปลอบใจวันไหว ร้องไห้หากวันนี้ ไม่ใช่วันที่ดี พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ ฉัน ยังหายใจ ไม่เป็นไร บอกใจเอาไว้จงพยายาม จะพ่ายแพ้กี่ครั้งจะผิดหวังกี่หน ต้องขยันอดทนอีกเท่าไรก็ตามจะเปลี่ยนน้ำตาเป็นนิยาม ของความปลื้มใจเมื่อฝัน ได้เป็นจริงสักวัน น้องร้องไห้หากวันนี้ ไม่ใช่วันที่ดี พรุ่งนี้ตื่นมาเริ่มต้นใหม่ ฉัน ยังหายใจ ไม่เป็นไร บอกใจเอาไว้จงพยายาม จะพ่ายแพ้กี่ครั้ง จะผิดหวังกี่หน ต้องขยันอดทนอีกเท่าไรก็ตาม จะเปลี่ยนน้ำตาเป็นนิยาม ของความปลื้มใจเมื่อฝัน ได้เป็นจริงสักวัน
โอเคครับผมก็จบแล้วนะฮะก็วันนี้จะมาแบบสั้นๆนิดนึงแล้วก็จะพูดเร็วนิดนึงเพราะเนื่องด้วยว่าวันนี้ฝนตก ก็เลยแบบว่าแบบไม่กล้าจะถ่ายนาน นะฮะก็ เพลงนี้เป็นเพลงของวันที่เช็คกันวันที่10กันยาที่ผ่านมาก็คือพุธที่ผ่านมาเลยแหละฮะเพราะว่า ผ่านมา3วันแล้ว <laughs> นะครับอีกเพลงนึงก็จะเป็นเพลงลูกอ้อนในเวอร์ชันของแมงหมดนี่แหละ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นอะไรนะครับคลิปนี้ลงวันที่22กันยานะครับผมส่วนเพลงลูกอ้อนจะลงวันที่29กันยา29หรือ30ไป29กันยานะครับผมก็22ก่อนผมสอบ2วันคือ22 23ผมสอบ24นะฮะแล้วก็เราจะรันยาวไปเลยนะครับผมส่วน29 29ก็เป็นวันสอบสุดท้าย นะครับผมโอเค วันนี้เวลาแล้วขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผม